นี่ครับเรือของเรามันน่าจะมีตัวนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงกัดนะครับแต่มันอยู่ข้างใน กัดแล้วนะครับทุกคนเนี่ยครับปลาติดอยู่ตรงนู้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลากัน
Okay.
กับหมายอ่างเก็บน้ำนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา เปิดคลังแสงของเรานะครับมาดูกันว่า จะเจ๋งแค่ไหนนะครับ เปิดคลังแสง นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะ ใช้เหยื่ออะไรกันดีนะครับ เดี๋ยวลองใช้2ตัวนี้ดูนะครับ มินิ ค่าย JN4 แล้วก็สไตรเกอร์รถถังยางค่าย JN4 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีผลงานกันหรือเปล่าในวันนี้นะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเราจะออกหมายกันแล้วนะครับ นี่ครับเรือของเรานะไม่ได้ตาฝาดนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นแพก็ได้นะครับ
Okay.
ใช้ ถังน้ำนะครับ ในการช่วยพยุง <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเอา แพของเราลงน้ำก่อนนะครับผม
No.
สุดๆครับงานนี้ รับรู้ได้เลยครับไข่เปียกแน่นอน เปียกไปครึ่งตัวครับผมตอนนี้ ถึงเนี่ย มันน่าจะมีตัวนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงกัดนะครับแต่มันอยู่ข้างใน ตรงนี้อาจจะยากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปหา ตรงจุดที่มันน่า จะมีตัวที่เห็นเหยื่อเรา ง่ายกว่านี้นะครับโอเค เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
No.
เลี้ยวซ้าย เล่นน้ำตอนหน้าหนาวเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับทุกคน หนาวสุดๆ กัดแล้วนะครับทุกคน แบตกล้องดันหมดนะครับเนี่ยครับปลาติดอยู่ตรงนั้นนะครับ กัดนี่ครับ กัดจนได้ครับผม ตามหามานานขาไปตะคริวอีก สุดยอดครับใสสวยเลยครับ กัดตรงนี้นะครับตรงร่องนี้เลยไม่รู้ว่าแบตเราจะถ่ายได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามเอาปลาออกก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนแบตกล้องใหม่แล้วนะครับ ปลาก็ยังติดอยู่ตรงนั้นนะครับยังไม่ได้เอาขึ้น <laughs> นี่ครับ พาหนะของเรา ไม่เห็นช็อตกัดนะครับพอดีว่าแบตกล้องมันหมดพอดีนะครับมันดับไปตอนที่เราเข้ามานะครับ
Okay.
ก็เริ่มจะค่ำแล้วด้วยนะครับตอนนี้ เรา หาวิธีเอาออกครับผม ยังไงออกมาแล้ว ผลงานของสไตรเกอร์นะครับ นี่ว่า สวยๆสวยๆน่าจะประมาณครึ่งโลได้ครับ ไม่ก็หนักกว่านั้น พอดีว่าใช้ กล้องที่คาดหน้าผากนะครับยังไม่คุ้นชินกับมุมกล้องเท่าไหร่ไม่รู้ว่า จะชัดจะเห็นหรือเปล่า นี่ครับผม ผลงานสไตรเกอร์ สีส้มนะครับนี่อยู่ในปาก ไม่เห็นแน่นอนเลย หน้าปากน้อย นี่ครับสีส้มสไตรเกอร์รถถังยางนะครับของค่าย JN4 นะครับ นี่ ใส่ปลาครับผม น่าจะประมาณครึ่งโลได้ ดูครับทางที่เราเข้ามากับพาหนะของเรา มีตัวโดนจริงๆครับผมสไตรเกอร์ สุดยอดครับเดี๋ยวหาแต้มต่อไปหรือว่า จะกลับดี <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับโอเคครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from.